ลูกสาวงอนแม่ จะเข้าห้องแม่ไม่ให้เข้า แม่ยังไม่ได้อาบน้ำแม่เลยไม่ให้เข้าห้อง พอแม่อาบน้ำเสร็จเรียกเข้าห้องไม่ยอมเข้าก็นอนอยู่ตรงนี้ ไม่ขยับเขยื้อนเลย เข้าไหม ไปไหมลูก มันร้อนแล้วนะ หนวกหูแอร์ด้วยปะ ลุกเร็ว ลุกขึ้นเร็ว กระดิกหางอยู่ ลุกลุกเร็ว ไปเข้าห้อง ไปไหม มันร้อนเร็ว ลุกขึ้นเร็ว น้ำหวาน ลุกขึ้นลุก มันร้อนเร็วเร็วเข้าห้องแอร์ไปลูกไป ไม่สนใจงอน ถ้างอนแล้วจะเป็นแบบนี้ จะนอนนิ่งไม่ขยับ ไปแล้วนะ แม่ไม่รอแล้วไปแล้ว